If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find.
โกจิกะเริ่มโจมตีก่อน ใช้ Helping Hand แล้วก็ Future Sight เนียโอนิกซ์ทั้งสองหลับตาลง พร้อมกับตั้งหูทั้งสองขึ้น เนียโอนิกซ์ตัวผู้ใช้ท่า Helping Hand เสริมพลังให้กับเนียโอนิกซ์ตัวเมีย ก่อนจะใช้ท่า Future Sight ยิงบอลพลังเข้าไปในประตูมิติ ไลลี่พูดพร้อมกับทำหน้าจริงจัง ต้องระวังท่า Future Sight เอาไว้ เนียโอนิกซ์ใช้ Signal Beam โจมตีใส่ตัวผู้ ลูคาริโอ โจมตีตัวเมียด้วย Bone Rush อาร์คกับลูคาริโอที่ได้ยินอย่างนั้น ทั้งสองก็เบือนหน้าหนีใส่กัน ลูคาริโอพุ่งเข้าไปหาเนียโอนิกซ์ตัวเมียอย่างรวดเร็ว ก่อนจะใช้ท่า Bone Rush โจมตีใส่เนียโอนิกซ์ตัวเมีย อาร์คใช้ Signal Beam รูปแบบเส้นเดียว โจมตีไปที่เนียโอนิกซ์ตัวผู้ เนียโอนิกซ์ตัวเมียหลบท่า Bone Rush ได้อย่างง่ายดาย เนียโอนิกซ์ตัวผู้กระโดดหลบท่า Signal Beam ได้แบบฉิวเฉียด โกจิกะพูดพร้อมกับยิ้มมุมปาก เป็นการโจมตีที่ไม่เลว แต่แค่นี้ยังไม่พอหรอก ทั้งคู่ใช้ไซโคช็อค ทั้งสองยื่นมือไปแตะกัน ก่อนจะยิงท่าไซโคช็อคแบบประสาน โจมตีใส่พวกอาร์ค ไลลี่ที่เห็นอย่างนั้น ก็ได้พูดพร้อมกับเหงื่อตกเล็กน้อย ถ้าโดนการโจมตีนี้เข้าไป คงจะเจ็บหนักน่าดู เนียโอนิกซ์สวนกลับไปด้วยคลื่นชั่วร้าย ลูคาริโอ หลบให้พ้น แล้วหาจังหวะใช้กระสุนคลื่นพลัง ทั้งสองพยักหน้าให้ไลลี่ ก่อนจะวิ่งแยกกันไปคนละทาง ไซโคช็อคถูกแยกออกเป็นสองเส้น ไล่ตามทั้งสองไปติดๆ ลูคาริโอเบี่ยงตัวหลบท่าไซโคช็อคที่กำลังพุ่งเข้ามาได้สำเร็จ และเตรียมที่จะโจมตีใส่เนียโอนิกซ์ตัวเมียด้วยกระสุนคลื่นพลัง จู่ๆท่าไซโคช็อคที่คิดว่าหลบพ้นแล้ว มันก็ได้วกกลับมาโจมตีลูคาริโอจากทางด้านหลัง จนลูคาริโอกระเด็นไปกระแทกกับกำแพงข้างสนามอย่างรุนแรง ไลลี่รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนจะหันไปถามลูคาริโอด้วยความเป็นห่วง ลูคาริโอ เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ลูคาริโอค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ และได้หันไปพยักหน้าให้ไลลี่เบาๆ ไลลี่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ก่อนจะหันไปมองอาร์คที่วิ่งแยกไปอีกทาง อาร์คกระโดดหลบท่าไซโคช็อคที่กำลังไล่ตามตัวเองอยู่ได้แบบสบายๆ และได้ยิงคลื่นชั่วร้าย โจมตีไปที่เนียโอนิกซ์ตัวผู้ แต่เนียโอนิกซ์ตัวผู้หลบท่าคลื่นชั่วร้ายของอาร์คได้แบบฉิวเฉียด หลังจากที่โจมตีจบ ทั้งสองก็กลับไปยืนอยู่ข้างหน้าคุณโกจิกะอีกครั้ง
อาร์คใช้ teleport warp ไปหาลูคาริโอที่ยืนอยู่อีกฝั่งของสนาม และได้พูดพร้อมกับรอยยิ้มกวนประสาท คิกคิกว่าไง คุยกับกำแพงสนุกหรือเปล่า ลูคาริโอพูดพร้อมกับกัดฟันด้วยความเจ็บใจ หน่อย ไอ้เจ้าก้อนขนกวนประสาทนี่ ก็ได้ ลูคาริโอเริ่มใช้ footwork แบบนักมวย และพูดพร้อมกับทำหน้าจริงจัง งั้นฉันจะแสดงให้นายดูเอง ว่าตอนที่ฉันเอาจริง มันเป็นยังไง
ไลลี่ที่เห็นว่าลูคาริโอเครื่องติดแล้ว ก็ได้พูดพร้อมกับหยิบ Key Stone ออกมาจากกระเป๋า จะเอาจริงแล้วสินะ งั้นก็มาลุยกันเถอะ ลูคาริโอ วิวัฒนาการ ร่างเมกา แสงวิวัฒนาการร่างเมกาได้สว่างขึ้น พร้อมกับร่างกายของลูคาริโอ ที่ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อย เวลาผ่านไปสักพัก แสงวิวัฒนาการร่างเมกาได้ดับลง ปรากฏร่างของเมกาลูคาริโอ ไลลี่เริ่มสั่งโจมตี เอาละนะ ทั้งสองคน ลูคาริโอ ใช้ speed ของเธอ เข้าไปประชิดตัวพวกเนียโอนิกซ์ แล้วโจมตีด้วย Bone Rush เนียโอนิกซ์ใช้ Signal Beam รูปแบบกระจาย ทันทีที่ไลลี่พูดจบ ลูคาริโอก็หายตัวไปจากสนามทันที คุณโกจิกะที่เห็นอย่างนั้น ก็ได้หันไปพูดกับเนียโอนิกซ์ทั้งสองทันที ทั้งคู่ ระวังรอกตัวเอา แต่ยังไม่ทันที่จะพูดจบ จู่ๆลูคาริโอก็ปรากฏตัวมาอยู่ตรงหน้าของทั้งสอง และได้ใช้ท่า Bone Rush ฟาดทั้งสองจนกระเด็นขึ้นไปบนอากาศ พร้อมกับมี Signal Beam รูปแบบกระจาย กระหน่ำโจมตีใส่ทั้งสองในขณะที่อยู่กลางอากาศ ทันใดนั้นเองท่า Future Sight ที่เนียโอนิกซ์ตัวเมียใช้ตั้งแต่เริ่มต่อสู้ พวกมันได้กระหน่ำโจมตีใส่อาร์คและลูคาริโออย่างต่อเนื่อง ทั้งสองฝ่ายโดนการโจมตีของกันและกัน จนเกิดฝุ่นควันขนาดใหญ่ ลอยฟุ้งไปทั่วสนาม ไลลี่ยกแขนขึ้นมากันฝุ่นละอองเข้าตา ส่วนคุณโกจิกะ เธอได้ยืนรอดูผลการต่อสู้อย่างใจเย็น ฝุ่นควันทั้งหมดค่อยๆจางลง ปรากฏร่างของอาร์คและลูคาริโอ ที่ไร้บาดแผลจากการโจมตีเมื่อกี้ และเนียโอนิกซ์ทั้งสอง ที่กำลังนอนหมดสภาพการต่อสู้อยู่บนพื้น
ลูคาริโอได้กลับไปเป็นร่างปกติ และพูดพร้อมกับยืดอกภูมิใจ เห็นหรือยังล่ะ ถ้าฉันได้เอาจริงแล้วก็ นายไม่มีทางชนะฉันได้หรอก อาร์คคิดกับตัวเองอยู่สักพัก ก่อนจะหันไปพูดกับลูคาริโอ ก็ได้ ฉันจะยอมรับว่านายเก่ง แต่เฉพาะตอนที่นายเป็นร่างเมกาเท่านั้นนะ ลูคาริโอที่ได้ยินอย่างนั้น ก็ตอบอาร์คกลับด้วยความโมโห ไอ้เจ้าก้อนขนบ้านี่ นายรอฉันก่อนเถอะ ฉันจะทำให้นายยอมรับว่าฉันแข็งแกร่งให้ได้ อาร์คที่ได้ยินอย่างนั้น ก็พูดพร้อมกับยิ้มเล็กๆ เอาสิ ฉันจะรอให้ถึงวันนั้นไวๆก็แล้วกัน
ตัดภาพไปที่คุณโกจิกะ เธอเรียกเนียโอนิกซ์ทั้งสองกลับเข้าบอล และได้เดินไปหาไลลี่ที่อยู่อีกฝั่งของสนาม ก่อนจะพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ตามที่สัญญาไว้ ฉันมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกเธอ ไลลี่ที่ได้ยินคุณโกจิกะบอกว่านี่คือเรื่องสำคัญ เธอก็รู้สึกกดดันเล็กน้อย คุณโกจิกะพูดพร้อมกับชี้นิ้วไปทางอาร์ค เนียโอนิกซ์ตัวนั้นอาจเป็นต้นเหตุของหายนะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ไลลี่ stun ไป 5 วิ ก่อนจะพูดด้วยความตกใจ ว่ายังไงนะคะ
If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find.